สวัสดีครับผมเกรท วรินทรนะครับ อย่างที่บอกนะเพราะปกติพอเวลาเราพูดถึงเรื่องการดูแลตัวเองเรื่องการดูแลความสวยความงามปกติจะนึกถึงผู้หญิงใช่ไหมแต่ผมมองว่าตอนนี้ยุคใหม่แล้วผมว่าสิ่งนี้ใช้ได้กับผู้ชายและผมว่าสำคัญด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยการดูแลตัวเองดูแลผิวพรรณดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะมันจะส่งผลต่อเนื่องไปถึงข้างในดีจิตใจดีส่งผลต่อเนื่องไปถึงการทำงานส่งผลต่อเนื่องไปถึง มนุษยสัมพันธ์โดยรวมผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับการดูแลตัวเองผู้ชายก็ต้องควรใส่ใจเหมือนกัน ผมทำงานเป็นนักแสดงเราก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองมากกว่าอาชีพอื่นๆเนาะเพราะว่าเราใช้รูปร่างหน้าตาใช้หุ่นหรืออะไรเงี้ย ของผมก็จะหลักๆเลยที่ผมใช้คือออกกำลังกายตลอดพักผ่อนแล้วก็ทานอาหารที่ดี ผมอยากให้ทุกคนที่เป็นผู้ชายแล้วก็อยากดูแลตัวเองนะ3อย่างนี้เป็นหลักๆที่จะต้องมีไว้ บางอย่างอาจจะแบบน้อยบ้างผ่อนไปบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้มีครบ3อย่างนี้ครับ จัดตารางเวลาการออกกำลังกายให้กับตัวเอง ไม่ต้องหักโหมไม่ต้องไปดูหรือว่าไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าเราจะต้องออกกำลังกายหนักเท่าเขาผมว่าถ้าพูดถึงคำว่าจุดเริ่มต้นนะแค่เริ่มกับตัวเองให้ดีจัดสรรเวลากับตัวเองก่อนเอาชนะความขี้เกียจในใจเราแล้วก็ค่อยๆเริ่มผมเชื่อว่าถ้าคนเริ่มออกกำลังกายแล้วเนี่ยพอคุณเห็นผลดีหรือว่าอะไรที่มันเกิดสิ่งดีๆขึ้นกับตัวเองอ่ะมันจะเป็นแรงผลักดันให้เรา ทำมากขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยแล้วนั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดีครับ